สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ดำเนินการทดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อประกันคุณภาพผู้เรียน ตามที่สำนักงานทดสอบทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ดำเนินการทดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อประกันคุณภาพผู้เรียน ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ดำเนินการทดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อประกันคุณภาพผู้เรียนหรือ NT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนในสังกัดจำนวน 22 สนามสอบ โดยวัดความสามารถพื้นฐานสำคัญ 3 ด้าน คือด้านภาษา ด้านคำนวณ และด้านเหตุผล เพื่อนำผลการประเมินที่ได้ไปเป็นข้อมูลในการสะท้อนคุณภาพการดำเนินงาน จัดการศึกษาของสถานศึกษา เขตพื้นที่การศึกษา และเป็นตัวบ่งชี้คุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาพรวมด้วย